TikTok Shop เผลอ Logout ออกจากระบบแล้วทีเนี้ยถ้าอยาก Login เข้าระบบใหม่ต้องทำยังไง ปกติเวลาที่เราเนี่ยจะ Login เข้าสู่ TikTok นะคะ เรามักจะพิมพ์ ยู อาร์ แอล นี้นะคะ seller th tiktok com นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ Logout ออกจากระบบนะคะ ก็จะไม่มีปัญหานะคะ มันก็จะ redirect เข้าสู่ระบบ TikTok Shop ของเราอัตโนมัตินะคะ แต่สำหรับคนที่ Logout ออกจาก TikTok Shop นะคะ ถ้าเกิดว่าพิมพ์ลิงก์นี้นะ seller th tiktok com นะคะ มันจะอัตโนมัติเข้ามาที่หน้าสำหรับให้เราลงทะเบียน TikTok Shop ใหม่นะคะ ซึ่งสำหรับคนที่อยากจะ Login เนี่ยก็จะงงแล้วนะคะว่าจะทำยังไง ทางแก้ก็คือว่าให้เราเปลี่ยนเป็นลิงก์นี้ค่ะ seller th tiktok com account login นะคะ อ่ะก็จะเข้าสู่หน้าสำหรับให้เราทำการ Login เข้าไปนะคะ แล้วก็ Login เข้าระบบ TikTok Shop ได้ตามปกติเลยค่ะ